ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ตั้งแต่เช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวเราได้วิเคราะห์กายวิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยังเป็นเรื่องของเราทุกคนที่จะต้องศึกษาตัวเราเองศึกษาใจของเราเอง ว่าการเกิดการดับของใจนี่มีมาตั้งนาน ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลงไอ้ตัวรู้สร้างความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันตัวใหม่เราต้องสร้างขึ้นมาให้ เกิดความเคยชินแล้วก็ให้ต่อเนื่อง รู้ไม่ทันต้นเหตุการเกิดของใจก็รู้จักหยุดรู้จักดับเอาไว้ ถ้ากำลังความรู้ตัวของเรามีมากก็จะเห็นใจคลายออกจากอาการของใจ มองเห็นชัดเจน เข้าใจในเรื่องคำสอนของพระพุทธองค์ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา แต่เวลาในใจของเราทั้งเกิดด้วยทั้งหลงด้วยทั้งยึดด้วย ทั้งเป็นธาตุของความ ทะเยอทะยานอยาก ความไม่อยากสารพัดเรื่องที่เขาเกิด ถ้าเราเจริญสติเข้าไปมันพร่ำสอนใจมันอบรมใจอยู่คนเดียวเราก็ อบรมใจของเราอยู่หลายคนเราก็อบรมใจของเรา ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างนี้ ความสืบต่อเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจที่เกิดกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้การละกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้ การ คิดด้วยสมองคิดด้วยสติคิดด้วยปัญญา ความคิดที่เกิดจากใจความคิดที่เกิดจากส่วนสมองความคิดที่เกิดจากอาการของขันธ์ห้า มันหลายสิ่งหลายอย่างเราต้องแจ้งให้ออก บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น กายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรภาษาธรรมภาษาโลก มีความสุขในการอบรมใจในการดูใจมีความสุขใน การ ทำความเข้าใจกับชีวิตของตัวเราว่าเราขาดตกบกพร่องอะไร สมมติโลกธรรมเป็นอย่างไรในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวความเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งข้างนอกทั้งข้างในความขยันหมั่นเพียรในการขัดเกลากิเลส ลักษณะหน้าตาอาการของกิเลสกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไร ใจปรุงแต่งร่วมหรือว่าเหตุจากภายนอกทำให้ใจของเราเกิดมีไม่มาก ถ้าเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรใหม่ๆก็อาจจะเป็นการฝืนเป็นการทวนกระแส เพราะว่าใจของเราหลงมานานเกิดมานาน ถ้าไม่พูดความจริงมันก็อยากที่จะเข้าถึงความจริงการพูดการจาก็เป็นแค่เพียงอุบาย เป็นแค่เพียงกระตุ้น บอกวิธีบอกแนวทาง พวกเราก็จงไปทำ แนวทางนั้นมีมาตั้งนานพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ แล้วก็เอามาเปิดเผยใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างนี้ใจที่คลายจากขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ ภาษาธรรมชื่ออย่างนั้นชื่ออย่างนี้ ในหลักของความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไรสักอย่าง มีแต่ความว่างเปล่ามีแต่หลักอนัตตา แต่อัตตาตัวตนในทางสมมตินั้นมีอยู่ ก็ต้องพยายามนะไม่ว่าพระว่าโยมชีต้องขยันหมั่นเพียรกัน วันนี้ก็ ฝนฟ้าก็รู้สึกว่าจะครึ้มๆตั้งแต่เช้าหรือว่าพายุจะเข้าอีกก็ไม่รู้นะคงจะไม่มา พวกช่างเราพวกพระเราก็ไปช่วยกันช่วยทางอาจารย์เจม เอา จัดระบบระเบียบของท่อ ที่ ท่อปูนผ่าซีกที่จะไป บังคับท่อน้ำเห็นว่าเมื่อวานนี้ก็มาส่งกันอยู่เกือบหมดแล้วมั้งหมดแล้ว ยังเหลือตั้งแต่จะเคลื่อนเข้าไปลำเลียงไปช่วยกันวันนี้ก็ จากหนักก็เป็นเบาใกล้จะจบแล้วแหละ วิบากตรงนี้ก็ใกล้จะจบแล้วแหละ ถ้าฝนฟ้าไม่ตกก็อาจจะจบภายในอาทิตย์นี้แหละ วันนี้ก็ไปช่วยกันเสียก่อนช่วยกันยก แท่นปูนผ่าซีกไปลำเลียงเอาไว้ ก็จะได้ดำเนินมาเรื่อยๆต่อไปในวันข้างหน้าทุกคนก็จะได้มีความสุขชาวบ้านก็จะได้มีความสุขไม่ได้ลำบาก เพราะว่าอาศัยแหล่งน้ำแหล่งเดียวกัน ต้องช่วยกัน ความเสียสละทำบุญใหญ่ได้ทำบุญใหญ่ ถ้าไม่มีน้ำเลยรู้สึกว่าจะลำบากก็จะฝ่าฟันอุปสรรคมาได้นี่ก็ ต้องอาศัยกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา พลังความสามัคคีกันทุกฝ่ายทุกส่วน จึงจะดำเนินไปได้เราดำเนินมาได้ประมาณสักครึ่ง 50% แล้วแหละ ต่อไปในวันข้างหน้าก็คงจะเต็มร้อยก็คงจะไม่เหลือวิสัยส่วนในวัดของเรามีอะไรก็ช่วยกัน เท่าที่เราจะทำได้ไม่ปล่อยเวลาทิ้ง ถ้าเราเข้าใจในชีวิตนี้จะไม่ปล่อยเวลาทิ้งโดยเด็ดขาดนอกจากเราจะนอนหลับยิ่งกำลังกายดีๆนี่มีความสุขมากทีเดียว ทำงานไปด้วยใจรับรู้ไปด้วย ใจของเราก่อตัวอย่างไรเขาปรุงแต่งส่งออกไปเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกุศลหรือว่าอกุศล ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราได้อย่างไรเรามีความเกียจคร้านหรือว่าเรามีความรับผิดชอบ จิตใจของเรามีความแข็งกระด้างมีความแข็งกร้าวหรือว่ามีความอ่อนโยน เราต้องหมั่นวิเคราะห์หมั่นแก้ไขจนไม่มีอะไรที่จะเหลือเข้าไปละเข้าไปดับ เหลือแต่สมมติก็ทำความเข้าใจกับสมมติ วันที่ 26 เป็นวันแรม วันแรม15ค่ำเดือน8ปักแรก จะได้ลงอุโบสถสังฆกรรมกันที่วัดของเรา พี่น้องเรามีโอกาสก็มาร่วมทำกับข้าวกับปลาถวายพระคุณเจ้าที่จะได้มาก็คงจะประมาณสัก100 กว่านี่แหละ100 หรือ100 200ที่วัดเราก็เยอะ ที่อื่นก็ 4-5 ตำบลก็คงจะมารวมกันประมาณสัก150-60มาร่วมทำกับข้าวกับปลาถวายพระคุณเจ้าที่วัดเราก็ มีอานิสงส์มีบุญได้รองรับทุกปี ที่อื่นก็ยังลำบากอยู่ที่นี่มีเทวดาเยอะมาช่วยกัน ทำกับข้าวกับปลาทำอาหาร สนุกตั้งโรงทานใครใครมาตั้งโรงทานก็มา ใคร มาช่วยทำกับข้าวก็มาพริกเขือเกลือปลาร้าขนมนมเนย ไม่ให้อดไม่ให้อยากไม่ให้ลำบาก อยู่ที่ไหนก็จะมีความสุขสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักพักนะ ปากันไหว้พระพร้อมๆกันปากันไปศึกษาทำความเข้าใจกันเอานะ